วันนี้จะคุยเรื่องมงคลชีวิตของคฤหัสถ์ ผู้พูด เคยถามนักศึกษาหรือครูอาจารย์ที่เข้าอบรม ถามว่าเอาอย่านอนตื่นสายทุกคนก็จะตอบว่าอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาแล้วทุกคนก็เงียบหายไปผู้พูดนี้ก็เลยบอกเอาทำไมไม่พูดต่อซะ ทุกคนก็ตอบว่าพูดต่อไม่ได้เพราะจำมาได้แค่นี้อันนี้ก็วันนี้ก็จึงจะนำเรื่องมงคลชีวิต ของคฤหัสถ์ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด26ข้อ หลวงปู่กำพลสันติโกแห่งวัดป่าพระธาตุเวรุวันท่านได้เขียนเอาไว้มีดังต่อไปนี้อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอย่าเสวนาคนชั่วอย่ามั่วอบายมุขอย่าสุขก่อนหามอย่าพร่ำก่อนทำอย่ารำก่อนเพลงอย่าข่มเหงผู้น้อยอย่าคอยแต่ประจบอย่าคบแต่เศรษฐีอย่าดีแต่ตัวอย่าชั่วแต่คนอื่นอย่าฝืนกฎระเบียบอย่าเอาเปรียบสังคมอย่าชื่นชมคนผิดอย่าคิดเอาแต่ได้อย่าใส่ร้ายคนดีอย่ากล่าววจีมุสาอย่านินทาพระเจ้าอย่าขลาดเขาเมื่อมีทุกข์อย่าสุขจนลืมตัวอย่าเกรงกลัวงานหนักอย่าพิทักษ์พาลชนอย่าลืมตนเมื่อมั่งมี ทั้ง26ประการนี้ ความชัดเจนก็อยู่ในตัวแล้วเพราะว่าแต่ละข้อก็มีความชัดเจนอยู่ในตัวเองสำหรับในที่นี้ผู้พูดก็จะมาขยายความสัก2ข้อคือข้อที่6อย่ามั่วอบายมุข อบายมุขมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด6ข้อใหญ่36ข้อย่อย อบายมุขแปลว่าหนทางแห่งความเสื่อมหรือหนทางแห่งความฉิบหายเอาแค่ข้อนี้ข้อเดียวคืออบายมุขนี้หากว่าใครหลงไปแล้วก็จะพบกับความฉิบหายอย่างเดียวอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็คือจะย้ำว่าอย่าได้ไปมั่วอบายมุขอีกข้อหนึ่งคือ อย่ากล่าววจีมุสาซึ่งเป็นข้อ20นั้นทุกวันนี้สังคมไทยแตกแยกกันก็เพราะว่าคนเราพูดโกหกกันมากไม่พูดความจริง คนที่พูดโกหกนั้นขึ้นชื่อว่าจะไม่ทำความชั่วแล้วเป็นไม่มีเพราะฉะนั้นใครที่พูดโกหกเนี่ย จะต้องทำความชั่วไม่ในที่ลับก็ต้องในที่แจ้งอยู่เสมอเพราะนั้นจึงพูดโกหกได้การพูดโกหกเนี่ยทำให้สังคมแตกแยกโดยเฉพาะทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นนักปกครองบ้านเมืองก็ไม่ค่อยจะพูดความจริงกันจึงทำให้สังคมสับสนวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้เพราะนั้นในที่นี้ก็จึงนำเรื่องมงคลชีวิตของหลวงปู่กำพลสันติโกมาพูดคำว่ามงคลแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองหรือเหตุนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นบรรดาครูอาจารย์ทั้งหลาย ก็ท่องจำ มงคลชีวิตของคฤหัสถ์ทั้ง 26 ประการนี้ แล้วก็ฝากไปสั่งสอนลูกศิษย์ของตนเองด้วย เพื่อให้ศิษย์ของตนได้เป็นคนดีของครอบครัวของชาติบ้านเมืองต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ ชุ่มจิต ข้าราชการบำนาญ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจบึงจังหวัดราชบุรี